มาค่ะทุกคนเข้าครัวกันมาทำอาหารกันค่ะ วันนี้จะทำกุ้งผัดซอสมะขามสำหรับกุ้งนะคะ จะไม่ได้แกะเปลือกออกนะคะ จะเอาเฉพาะไส้ดำๆออกแล้วก็ตรงหัวค่ะ
เสร็จแล้วก็นำไปล้างน้ำให้สะอาดค่ะ แล้วก็พักไว้ให้แห้งนิดนึง เดี๋ยวค่อยมาทอดค่ะ
ขั้นตอนการทอดก็คือจะใช้สามีเป็นคนทอดนะคะแผนกทอดค่ะ
จะมี
กินด้วยกันทำช่วยกัน
ได้
เวลาทอดแล้วค่ะ ลุยเลยค่ะ คุณสามี ดูจากสภาพแล้วกุ้งน่าจะยังไม่สะเด็ดน้ำให้สามีดูแลค่ะ
ปล่อยกุ้งค่ะ
เรามาปรุงซอสกันดีกว่า
ใส่น้ำมะขามลงไป สาม ช้อนค่ะ น้ำตาล หนึ่ง ช้อนครึ่ง แล้วก็น้ำปลา สอง ช้อนค่ะ จากนั้นเราจะนำไปเคี่ยวนะคะ อันนี้จะใช้เวลาเคี่ยวประมาณ สามถึงห้า นาทีค่ะ
มาค่ะ
มาเคี่ยวน้ำซอสกัน
ใส่น้ำมันลงไป
ไปนิดหน่อยค่ะ ตามด้วยรากผักชี แล้วก็กระเทียม ใส่เกลือลงไปครึ่งช้อนชาค่ะ
ผัดรากผักชีกับกระเทียมให้หอมก่อนนะคะ ค่อยใส่น้ำซอสลงไปซอสลงไปแล้วก็เคี่ยวประมาณ
ใส่น้ำ
สามถึงห้า นาทีค่ะแล้วก็ใส่กุ้งที่เราทอดเอาไว้ลงไปค่ะคลุกกุ้งให้เข้ากับน้ำซอสก่อนค่ะ
แล้ว ผัด
จากนั้นก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนำมาใส่จานโรยด้วยหอมเจียวค่ะ
ค่ะ
แล้วก็ตามด้วยพริกทอด จากนั้นก็ใส่ผักชีโรยลงไปค่ะ เสร็จเรียบร้อย